สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้โยจังทำอะไร Channel นะคะ จะพาเพื่อนๆทุกคนมารับชมวันนี้โยจังมีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ คือน้องเบนนะคะ วันนี้โยกับน้องเบนก็มี challenge จะไปเล่นกันสนุกๆนะคะ ก็คือ เรามีงบประมาณให้คนละ100 บาทในการไปช้อปปิ้งที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ดูซิว่าวันนี้เราสองคนจะไปช้อปปิ้งได้อะไรกันมาบ้าง แล้วงบประมาณ 100 บาท ดูซิว่าใครจะใช้ได้พอดีเป๊ะ หรือใครจะใช้ได้น้อยกว่า 100 บาท หรือใช้ได้เยอะกว่า 100 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ไปค่ะบาย น้องเบนหนัก 41 กิโล เดี๋ยวดูของข้ามา อ่ะ จับไว้ แล้วก็ไปถ่ายหน้าจอด้วยนะ มาดู
โอ้ย
ดูหน้าจอ ดูหน้าจอเร็ว โอ้ my god 58.6 เท่าเดิมเลย ไป เดี๋ยว นี่งบประมาณ 100 บาท เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้ โยจังจะช็อปอะไรในงบประมาณ 100 บาทเนาะไป ช้อปปิ้ง
เราได้ budget กันมาแล้วนะคะ100 บาท <laughs> นี่สิ่งที่น้องเบนได้มานะคะ เสียงมันเบาไปหน่อยนึง นี่ค่ะครีม ได้มาแล้วนะคะ49 บาท แล้วก็ มูจิของน้องเบนที่น้องเบนอยากกิน <laughs> โอ้ย
โยจังแบบ100 เดียวมันน้อยมากเลยเนาะทุกคน ขนมปัง อันนี้น่าจะ 36 บาท ไปต่อ แล้วก็ มีขนมปังแล้วก็ต้องมี แยมสตรอเบอรี่เบสฟู้ด <laughs> แยมสตรอเบอรี่เบสฟู้ด47 บาท ไป ต่อกันดีกว่าแยมสตรอเบอรี่เสร็จแล้วก็จะต้องมี นมด้วย นมทีพอตช็อกโกแลตเอาไปกินกับขนมปัง อร่อยอร่อยอะไรประมาณนี้เนาะ ตอนนี้มันจัดราคาโปรอยู่ จากปกติ 25 บาท เหลือ 20 บาท จัดการเท่าไหร่นะวะ 47 บวก กับ 36 บวก 20 อุ้ย เกินแล้วมั้งนี่ <laughs> ไป เดี๋ยวไปคิดตังค์กัน
นี่นะคะ งบ100 บาทของน้องเบน ได้ มาเยอะมาก <laughs> บาย
อันนี้คือผลการแข่งขันนะคะ อันนี้คือใบเสร็จของโยจัง โยจังงบมา100 บาทก็ซื้อ ขนมปัง 36 บาทนะคะ แล้วก็แยมสตรอเบอรี่ 47 บาท นมข้นหวาน ทีพอตรสช็อกโกแลต 25 บาทนะคะ รวมเป็นทั้งหมด 108 บาทนะคะ แต่ว่านมข้นหวานทีพอตมีส่วนลด 5 บาท เท่ากับโยใช้เงินไปทั้งหมด 103 บาทนะคะ ทีนี้ มาดูน้องเบนนะจ๊ะ <laughs> ของน้องเบนนี่คัพเค้กช็อกโกแลต 10 บาท คุกกี้โอริโอ 5 บาท โมจิสตรอเบอรี่ครีม 25 บาท แซนด์วิชคุกกี้โอริโอ 5 บาท แล้วก็ซื้อเจล อะไรก็ไม่รู้นะคะกูต้า 49 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 94 บาทนะคะ เมื่อมาเทียบกับของโยจังแล้ว ของโยจังห่างจาก 100 บาทไป 3 บาท แต่ของน้องเบนขาดไป 6 บาท สำหรับเกมนี้ผู้ชนะก็คือโยจังอีกแล้วจ้า เย่เย่ คนแพ้ก็เตรียมตัวโดนบทลงโทษนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลงโทษน้องเบนกัน โทษฐานที่ให้ใช้เงิน 100 บาทใช้ไม่ครบนะคะ เคืองค่ะ <laughs> ไปเลย นะ สำหรับบทลงโทษของน้องเบนนะคะ อันนี้บทลงโทษสำหรับคลิปที่ แข่งขันกันช้อปปิ้งใน 7-Eleven นะคะ ว่าใครช้อปปิ้งได้งบประมาณใกล้เคียง 100 บาทมากที่สุดนะคะ ซึ่งโยจังก็ชนะไป โยจังใกล้เคียง 100 บาทไป 3 นะคะ ส่วนน้องเบนแพ้ไป 6 นะคะ เพราะฉะนั้นน้องเบนต้องโดนลงโทษค่ะ และบทลงโทษของน้องเบนก็คือ
เดี๋ยวแตมค่อยกดตรงที่นะเนี่ย
มาเลย 1 2 3 <laughs> อุ๊ย มาดูเอาเปล่า แข่งกับเขาเปล่า ดูพี่เบนหน้าขาวเลยดูพี่เบนหน้าขาวแล้ว โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อยนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย